สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงมือแล้วนะครับ เริ่มลงมือ ตักกันแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เผาถ่านไว้แล้วหนึ่งคันนะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจมนะครับ จม ไปแล้วครับ แมคโครเดินไปแล้ว เสียวิเราจมเรียบร้อยครับ ไปดูดิ จะรอดไหม ไปแล้วครับ ตัวช่วยไปแล้ว <laughs> โอ้ยเลียนไก่โหดด้วยเลียนอ้อมไก่โหด นี่คืนนี้พอดีนี่ นี่คืนนี้ งาน เรียบร้อยครับ เผาถ่านไปแล้วพญวิ จมจมจม เรียบร้อยไปหนึ่งรายครับวันนี้ เที่ยวแรกก็เจอซะแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ต้องอาศัยตัวช่วยครับ เอ้า เฮ้ย ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง หมดครับ หมด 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 เรียบร้อย เสียตูด เสียตูด เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> โอ้ย ตาย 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 เพิ่นว่าไปเอาคืนพุ้น เอาคืนพุ้น เพิ่นว่าเอาคืนนั่นน่ะ ขึ้นมุมหัวคันแท้พอดีนั่น เออ ดึงมาจากทางพุ้นเพิ่นว่า ขึ้นหันง่ายกว่า ฮะ มันเป็นน้ำแล้วแถวนี้ นี่ครับ ลอกนา ช่วงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ เจอกับเจ้า PC 128 US นะครับ โคมัตสุนะครับผม ตัวจี๊ดเราครับ ตัวเล็กครับ แต่บุ้งกี๋ใหญ่ครับ ก็สูสีกับ SK 045 นะครับ ถ้าจะเทียบแล้วก็เทียบเท่ากับ SK 045 นะครับผม โอเบ นะครับ เดี๋ยวปล่อย 115 ไล่กันออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจวดทีหลัง สายจวดเราค่อยจวดทีหลังนะ ว่าจะให้ขึ้น ตรงนี้แข็งกว่าเสียลี เดี๋ยวหาที่ขึ้นใหม่ครับ ดูเล็งครับเล็งกันก่อนเล็งกันก่อน เมื่อกี้เรียบร้อยไปแล้วครับ นาวิจมไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ ไอ้นี่กันหน้าอีกเจ้าหนึ่งบอกพ่อใหญ่
บ่ได้หลอกคือเก่า
รอคือกัน
หลอกไป
โอ้ฮอดพูดเลยที่
เรียกเขาไปว่าแล้วกูว่ามันใกล้น้ำแล้วนี่
มันหึมอยู่เนาะ
ใกล้น้ำ
เออน้ำมันหึมอยู่นี่ น้ำมันหลอดมากครับนี่ฝั่งนี้มีน้ำมันหลอดทางอยู่ ขอบแกนตรงไหน นี่ครับซากอินดี้ครับซากล็อกกี้เขาถอดออกแตกหมดแล้วครับ เดี๋ยวสิใส่ผ้าบังฝุ่นไหมครับเดี๋ยวสิติดบังฝุ่นขึ้น ตอนนี้ก็วิ่งอยู่น้ำกัน4คันครับ หาครับรถ เจ้าของแมคโครบ่ทันมาพอใหญ่แถวบ่ทันมา นี่ก็ อยู่ตรงนี้ครับล็อกกี้อินดี้สายจวดเรา บูบางยาหลายแต่วะ บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาซื่น แค่นอนอ จ้า โอ้ลมแห้งครับ ลมแห้งลมแห้ง เดี๋ยวสิเปลี่ยนผ้าครับ เดี๋ยวสิซื้อผ้ามาเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง ผ้านี่ก็หมดสภาพแล้วครับ สีเสือก็ซีดหมดแล้ว เปิดเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่เปลี่ยนผ้าให้ใหม่ครับ เดี๋ยวผ้านี่เดี๋ยวสิเอาไปมัด หัวให้ มิชลินครับ คาดผมให้มิชลินนะ โอ้ย โอ้อันนี้แล่นง่ายดอกนี่เบิ้งแมคโครยืนกับหู้แล้วนี่แข็งแกแดเลย
เขาว่าเขาไม่ได้เกี่ยวนี่
ฮะ แมคโครยืนแข็งแกแดเลยพุ่น มาเลย
ไปหมู่บ้านไหนน่ะ
นิ่มครับแมคโครคันนี้นิ่ม ขูดทาง แต่งทางขึ้นทางลงก่อน <laughs>
ไปแถวอะ
ฮะ
ไปเนี่ย นี่อย่างเงี้ยเลย เห็นว่าก็กลมเหรอ มันไม่น้ำคุณเหรอว่ามัน
อย่างนั้นเหยียบหญ้าตื้มกันไปคือ ลองเบิ่ง
มือมึงจะมือเรียน
น้ำหญ้าดิ
มือหมายว่าไปยังไงแต่อยู่ในมือ
ต้องจังซี่แหละครับย่ำเฮ็ด หน้าแล้วใหม่ๆก็เป็นธรรมดาครับ
ก่อน
<laughs> มาเดี๋ยวสิลงให้ก่อนเดี๋ยวสิลงให้ก่อนโอ้ยว่าญาติเราดินแข็งๆสิ นี่ครับ เดี๋ยวสิพาอินดี้ลงไปครับ ไปครับลงไปใส่ดินครับผม เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้พี่น้อง แข็งโป๊กครับ แต่ว่าใส่ดินแล้วบ่ฮู้สิเป็นทรงใด ประเภทร่องล้อรถนี่ซ้ำกันเลยครับกับล้อแมคโครครับ ระยะช่วงล้อ เดี๋ยวรู้กันพี่น้อง เดี๋ยวรู้กัน เอามาดูกันครับ เดี๋ยวเราได้รู้กันนะ นี่ครับ ตักทราย ตักทราย ดินงามครับ ดินงาม สามแล้วครับ สาม สามบุ้งกี๋แล้ว สี่ครับ ห้า ห้า พี่น้อง ห้า ใส่จักตัก หกตักนะ บุ้งกี๋ใหญ่เด้อคันนี้ บุ้งกี๋นี่ส่ำบุ้งกี๋ไอ้นี่เลยอะ สอดเฮาเลยครับ บุ้งกี๋บักใหญ่ครับ หกตักครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องเทกันครับ โอ้ สบายครับผม วิ่งสบายเลยพี่น้อง แน่นเปี้ยครับ บ่ต้องย้านจมเลย ไม่ต้องกลัวจมครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทนะ จะพ้นทางขึ้นนี่ไหม คอยดูกัน โอ้ย สบายพี่น้อง สบายครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีครับ ทีนี้ครับ เอาแล้วสิครับ วิ่งมาได้นิดนึง <laughs> หาที่เทไม่เจอครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมก็ต้องจอดรอก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตโทรหาอีกคันหนึ่งก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเขามาก่อนกับนายหน้านะครับ แล้วก็เบอร์เขาอยู่ในเครื่องที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ